ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ธรรมนัสสั่งที่ปรึกษาลุยตรวจโรงงานโคราชหลังชาวบ้านร้องตั้งในเขตสปก.ชี้หากใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์ดำเนินการขั้นเด็ดขาดตอนนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าสปก.โคราชนี่เข้าวินนะครับเข้าฮอตจริงๆนะครับโอ้โหเรียกว่าตอนนี้นะครับล่าสุดตามที่เราทราบนะครับก็คือมีโรงแรมขนาดใหญ่นะครับเข้าไปตรวจสอบแล้วประมาณ สองพันห้าร้อย ไร่นะครับและก็มีนะครับโรงงานแป้งมันนะครับแป้งมันเนี่ยนะครับใช้เป็นบ่อบำบัดน้ำเสียเนี่ยอีกประมาณหกร้อยไร่ล่าสุดนี้เห็นว่าเป็นโรงงานน้ำตาลอีกครับโอ้โหวันนี้สปก.โคราชทำอะไรสปก.โคราชนะครับปล่อยปละละเลยแบบนี้ได้ยังไงเจ้าหน้าที่นะครับปล่อยปละได้ยังไงนะครับก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าวันนี้นะครับต้องทำการตรวจสอบสปก.นะครับทั่วประเทศว่ามีข้อมูลแบบนี้หรือเปล่ามีข้อมูลอะไรแบบนี้อีกหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆที่โคราชหรือจังหวัดนครราชสีมา ตอนนี้กำลังเป็นประเด็นและชาวบ้านนะครับที่อยู่ใกล้เคียงครับทำการร้องเอามานะครับตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยชาวบ้านอาจจะไม่ร้องหรือไปร้องแล้วแต่ไม่ได้คืบหน้าไปร้องสปก.โคราชสปก.โคราชก็นิ่งเฉยเงียบหรือเปล่านะครับแต่วันนี้นะครับชาวบ้านเนี่ยมีความรู้สึกว่ายังมีความหวังว่ามีเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบเข้าไปลงเอาจริงเอาจังจับข้อมูลที่เปิดเปิดเผยออกมาจึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยเข้ามาร้องเรียนเยอะแยะมากมายและพอไปร้องเรียนเยอะแยะมากมายก็ต้องมีการลงไปตรวจสอบเมื่อมีการตรงตรวจสอบก็ต้องมานะครับ เรียกว่านำเสนอเอามาลงเอาไว้เพื่ออะไรครับเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยคุณไม่ได้ไปตรวจสอบแบบเขาเรียกว่าอะไรยื่นเรื่องมาก็ไปตรวจสอบให้ดูว่าเฮ้ยฉันมีผลงานฉันทำผลงานแล้วนะฉันทำอะไรนะแต่ไม่ได้คิดจะตรวจสอบจริงจังไม่ได้เอาผิดอย่างจริงจังหรือเปล่าก็จะดูว่าระยะเวลาที่ผ่านมาที่มีการตรวจสอบแล้วทั้งหมดนะครับผ่านไปหนึ่งอาทิตย์มีอะไรคืบหน้าไหมนะถ้าไม่มีอะไรคืบหน้าก็จะมาทวงถามเรื่องนี้ไปเรื่อยๆนี่แหละครับคือวิธีการที่ดีที่สุดผมในฐานะนักประชาชนคนหนึ่งนะครับก็คงจะทำอะไรไม่ได้บ้างเพราะผมไม่มีอำนาจนะครับไม่มีอำนาจอยู่ในมือนะครับไม่มีสิ่งที่สามารถที่จะจัดการได้ก็มีสามารถที่ทำได้ก็คือต้องช่วยกันมานำเสนอเหล่านี้เพื่อให้ประชาชนได้รู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้นะครับธรรมนัสสั่งที่ปรึกษารุยตรวจโรงงานโคราชเนี่ยหลังจากนะครับ ชาวบ้านได้ร้องนะครับตั้งในเขตของสปก.ที่ชี้หากใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์ดำเนินการเด็ดขาด ธรรมนัสสั่งที่ปรึกษารุยโรงงานโคราชหลังชาวบ้านร้องตั้งอยู่ในเขตสปก.ชี้หากใช้ที่ผิดวัตถุประสงค์จะดำเนินการขั้นเด็ดขาดเมื่อนะครับวันที่ยี่สิบสี่มีนาคมที่โครงการส่งน้ำและบำรุงนะมูลดินตำบลจระเข้หินอำเภอครบุรีจังหวัดนครราชสีมานายธนดลสุวัฒนฤทธิ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์พร้อมคณะทำงานลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงกรณีที่มีการร้องเรียนเกี่ยวกับโรงงานแห่งหนึ่งในจังหวัดในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา มีที่ตั้งโรงงานอยู่ในที่ดินของรัฐในพื้นที่ตำบลจระเข้หิน โดยได้เชิญตัวแทนจากสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาหรือว่าสปก.นำข้อมูลต่างๆมาร่วมดำเนินการตรวจสอบซึ่งตรวจสอบเบื้องต้นเนี่ยพบว่าพื้นที่ของโรงงานนี้มีการร้องเรียนนั้นตั้งอยู่นอกเขตพื้นที่สปก.ก็คือจากการตรวจสอบเนี่ยตั้งอยู่นอกเขตพื้นที่สปก.แม้ว่าหลักฐานทางแผนที่ของสำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดนครราชสีมาจะพบว่าโรงงานดังกล่าวมีพื้นที่บางส่วนทับซ้อนอยู่กับที่ดินของรัฐแต่ก็ไม่ได้อยู่ในอำนาจที่ของคณะทำงานในการพิจารณาดำเนินการได้แต่อย่างใด นายธนดลกล่าวว่าวันนี้ตนและคณะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบโรงงานน้ำตาลแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดในพื้นที่อำเภอนะครับ คะบุคคะระบุรีนะครับจังหวัดนครราชสีมาตามที่ได้รับแจ้งร้องเรียนแต่เมื่อตรวจสอบกับพบว่าโรงงานน้ำตาลที่พูดถึงนั้นนะครับมีพื้นที่อยู่นอกเขตสปก.แต่นะครับ โรงงานน้ำตาลที่พูดถึงนั้นนะครับมี มีพื้นที่อยู่นอกเขตของสปก.ที่มีการปักหมุดทำแผนที่เรียบร้อยแล้วแต่ก็ไม่ทราบว่าทางปปช.ส่งเรื่องไปยังกรมที่ดินให้ดำเนินการเพิกถอนพื้นที่บางส่วนของโรงงานเนื่องจากมีการออกโฉนดทับที่สาธารณะซึ่งในส่วนนี้มีประมาณยี่สิบแปลงเป็นเรื่องของกรมที่ดินจะได้ดำเนินการต่อไปไม่ใช่เรื่องที่ทางสปก.จะเข้าไปมีส่วนดำเนินการด้วยนะครับก็อย่างที่บอกว่าวันนี้สปก.นะครับคุณธนดลเองนะครับเป็นหน่วยงานของสปก.ถ้าอยู่ในทับพื้นที่สปก.เนี่ยมันก็สามารถดำเนินการได้เลยแต่ถ้าไม่ได้อยู่ในพื้นที่ของสปก.เนี่ยนะครับแต่ไปอยู่ในพื้นที่อื่นนะครับก็ต้องไปดูว่าเอ๊ะถ้าเป็นการมีการออกเอกสารสิทธิ์อะไรโดยกรมที่ดินเนี่ยก็ต้องไปดูว่ากรมที่ดินนะครับ ออกเอกสารโดยมิชอบหรือเปล่า มีขบวนการในออกเอกสารเพื่อให้โรงงานนี้สามารถตั้งอยู่ได้หรือเปล่านะครับการออกเอกสารนั้นนะครับแล้วไปทับพื้นที่สาธารณะนะครับก็อย่างที่บอกว่าข้อมูลเนี่ยมันไม่ใช่เป็นพื้นที่ของสปก.แต่เป็นพื้นที่สาธารณะซึ่งแน่นอนครับถ้าเป็นพื้นที่ของสาธารณะเนี่ยโอ้โหยิ่งหนักเลยนะครับและถ้ากรมที่ดิน นะครับออกเอกสารให้กับนะครับเอกชน โดยเอาที่สาธารณะไปออกเอกสารให้เอกชนเนี่ยวันนี้กรมก็ต้องเอาผิดกรมที่ดินด้วย นี่แหละครับคือขบวนการที่ทำการฮุบที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่ดินของสาธารณะที่ดินสาธารณะก็คือทรัพย์สมบัติของชาติถูกต้องไหมที่ดินสปก.ก็คือทรัพย์สมบัติของชาติป่าไม้นะครับภูเขาเป็นทรัพย์สมบัติของชาติทั้งนั้นแต่วันนี้มันมีขบวนการที่ฮุบทรัพย์สมบัติของชาติไปเป็นของนายทุนผู้มีอิทธิพลหรือนักการเมืองหรือเปล่าต้องช่วยกันตรวจสอบเรื่องนี้ครับ แต่นอกจากโรงงานแห่งนี้แล้วยังมีโรงงานเดียวกันอีกหนึ่งสาขาตั้งอยู่ที่อำเภอสีคิ้วและโรงงานน้ำตาลอีกแห่งตั้งอยู่ที่ในพื้นที่อำเภอเทพารักษ์จังหวัดนครราชสีมา มีชาวบ้านร้องเรียนว่านะตั้งอยู่ในพื้นที่ของสปก.เช่นเดียวกันซึ่งตนจะได้ลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปตามนโยบายที่ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้ตนเป็นประธานคณะทำงานในการตรวจสอบในพื้นที่สปก.ซึ่งหากพบว่ามีการใช้พื้นที่สปก.ผิดวัตถุประสงค์จะดำเนินขั้นเด็ดขาดทันที ก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับเพราะอะไรครับเพราะวันนี้สมมุตินะครับว่ามีการร้องเรียนมาแล้วไปตรวจสอบเนี่ยแล้วมันไม่ใช่พื้นที่ของสปก.ก่อนนะครับสมมุตินะครับถ้าเป็นพื้นที่ของสปก.หน่วยงานของสปก.หรือคุณธนดลเนี่ยนะครับแน่นอนครับจัดการได้เลยลุยได้เลยอะไรได้เลยอันนี้ก็ว่ากันไปแต่ถ้าเกิดไปตรวจสอบแล้วไม่ใช่เป็นพื้นที่ของสปก.แต่มันสามารถตรวจสอบได้นี่ว่ามันเป็นพื้นที่สาธารณะหรือเปล่าหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องนะครับก็ให้หน่วยงานนั้นตามต่อนะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้ประชาชนอย่างพวกเราต้องลุกขึ้นมาช่วยกันมาแจ้งเบาะแสแบบนี้นะครับข้อมูลแบบนี้แหละเพื่อทำการตรวจสอบว่าเอ๊ะมันมีข้อพิรุธอะไรหรือเปล่าเพราะจู่ๆแล้วเอ๊ะถ้ามันมีการโฉนดนะเป็นเป็นโฉนดมีการซื้อขายเป็นที่ดินอะไรปกติอันเนี้ยก็ไปอย่างแต่วันนี้มันใช้วิธีการอะไรครับเพราะว่าการที่ไปซื้อขายที่ดินเหล่านั้นมันจะแพงอยู่แล้วแต่วันนี้ทำไงครับออกโฉนดทับที่สาธารณะซะเลย ออกโฉนดทับที่ของรัฐซะเลยออกเอกสารสิทธิ์ทับที่สาธารณะซะเลยออกเอกสารสิทธิ์ทับที่ที่เป็นของรัฐซะเลยนะครับเพื่อเอาไปเป็นประโยชน์ของประชาชนมันมีขบวนการแบบนี้อยู่แน่นอนครับหน่วยงานสปก.ลุกขึ้นมาขยับแบบนี้นะครับลุกขึ้นมาขยับแบบนี้ทำการตรวจสอบลงไปตรวจสอบแต่ละพื้นที่มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีแต่วันนี้สิ่งที่ผมมองอีกอันหนึ่งก็คือกรรมาธิการที่ดินที่เป็นของพรรคก้าวไกลเนี่ยซึ่งผมบอกเลยนะผมมีความหวังมากกับพรรคก้าวไกลว่าพรรคก้าวไกลนั่งเป็นกรรมาธิการที่ดินที่จะทำการตรวจสอบเรื่องนี้อะไรเรื่องนี้แต่เหมือนกับว่าวันนี้กรรมาธิการที่ดินน่ะนิ่งเกินไปหรือเปล่าเฉยเกินไปหรือเปล่าเงียบเกินไปหรือเปล่าไม่ทำอะไรหรือเปล่าเพราะว่าคำว่าสปก.อย่างที่บอกนะครับอย่างที่บอกว่าสปก.เนี่ย นะครับถ้าไปตรวจสอบแล้วไม่ได้เป็นพื้นที่สปก.อำนาจเขาก็ไม่สามารถทำได้แต่คณะกรรมาธิการที่ดินเนี่ย สามารถเรียกไม่ว่าจะเป็นสปก.กรมที่ดินหรืออะไรเข้ามาตรวจสอบได้หรือมีประชาชนแจ้งเข้ามาอะไรเข้ามาก็สามารถที่จะให้ตรงนั้นทุกแล้วเอาข้อมูลมาตรวจสอบได้ไม่ใช่เหรอ ทำไมกรรมาธิการที่ดินนิ่งเงียบเฉยหรือกรรมาธิการที่ดินตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่หรือมีอะไรอยู่แต่ตอนนี้สิ่งที่ลงไปเนี่ยนะครับถ้าเราช่วยกันตรวจสอบช่วยกันทำงานวันนี้นะครับจะเอาทรัพย์สมบัติของชาติกลับคืนมาวันนี้อย่าลืมนะครับป่าไม้ของประเทศไทยปีหนึ่งปีที่แล้วนะครับหายไปสามแสนไร่ สามแสนไร่นะครับตกแล้ววันละ สามหมื่น ไร่นะครับ เฉลี่ยต่อมาก็คือวันละ หนึ่งพัน ไร่ ที่หายไป วันนี้พวกเราต้องมาช่วยกันแบบนี้ครับมีข้อมูลออกมาแบบนี้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวันนี้นะครับจากโรงงานนี้ที่ไปตรวจสอบและโรงงานแรกที่ไปตรวจสอบเนี่ยสรุปก็คือไม่ได้ตั้งอยู่ที่ที่สปก.แต่นะครับตั้งอยู่ในพื้นที่สาธารณะ แต่มีการออกเอกสารทับที่สาธารณะ ให้กับโรงงานน้ำตาลนี้ได้ยังไง อันนี้ก็คงต้องไปตรวจสอบว่าเป็นการออกโดยชอบด้วยกฎหมายหรือเปล่า หรือมีการขบวนการทุจริตคอร์รัปชันหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องเอามาจัดการ นี่แหละครับคือสิ่งที่เกิดขึ้น ตอนนี้ถ้ามีการตรวจสอบพื้นที่ในหน่วยงานต่างๆ ที่เป็นของรัฐ ผมว่านะครับขบวนการนะครับเหล่านี้มีเยอะ เจ้าหน้าที่ที่กระทำความผิดแบบนี้มีเยอะ โอ้โห มหาศาลเลยนะครับ มหาศาลนะครับ กินกันแบบโหอิ่มหนำสำราญสุขสบายใจเลยหรือเปล่า ต้องทำการตรวจสอบทั่วประเทศ ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันติดตามเรื่องนี้ อย่าให้เรื่องนี้เงียบ อย่าให้เรื่องนี้หายไป ผมเองก็พยายามที่จะเอามานำเสนอเพื่อให้ได้รู้ว่าเฮ้ย เหตุการณ์นี้ไปถึงนี้แล้วนะ เหตุการณ์นี้ไปถึงนี้แล้ว เหตุการณ์นี้ยังเงียบอยู่นะ เหตุการณ์นี้ไปไปยังไง เหตุการณ์ไหนที่ยังเงียบ ผมก็จะเอาข้อมูลเดิมที่มันเกิดเหตุการณ์ขึ้น เอามาพูด เอามาวิเคราะห์ เอามาทวงติดตามทวงถามทำเป็นคลิป เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มีการติดตามอย่างต่อเนื่อง วันนี้ประชาชนทุกคนต้องช่วยกันครับ มีอะไรอัปเดต มีอะไรเคลื่อนไหว มีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ